สวัสดีครับพี่น้อง มาพบกับแพรว่าอีกแล้วมื้อนี้ มื้อนี้สิเอ่อ แกงจืดฟักข้าวให้นี่นี่กับให้ย่ากับให้หลานๆครับผม ใส่ปีกไก่ นี่ แกงจืด แกงจืดฟักข้าว เนาะเฮ็ดแบบง่ายๆเฮานี่ล่ะอ่ะ น้ำเดือดแล้วเราใส่คนอร์สองก้อน แล้วก็เกลือ นิดหน่อย ฟักเข่าฟ้ามเปียกออกได้ดีพี่น้องแช่น้ำไว้ ส่วนไก่เขาใส่เอ่อ ปีก ปีกเขาก็มาสับแบ่งครึ่ง เดี๋ยวเราบอกพี่ว่า อ่ะ
สวัสดีเด้อจ้าพี่น้องโอ้ท่านได้ท่านได้ว่างเลย
ต้มจืดให้นี่นี่กินกับข้าวพี่น้อง คลุกกับข้าวสวยร้อนๆเนี่ยเพิ่นกินกับข้าว เฮ็ดเอง
สวัสดีเด้อจ้าพี่น้อง
ให้ ย่ากินได้พร้อม
จ้า
อืม
ผู้เฒ่าเด็กน้อยกินได้
ผู้เฒ่าเด็กน้อย กลับมาจากหน้า หน่วยหนึ่งก็ได้หน่อยเถอะ
น้อยๆ
ดิ
เจ้าคิดว่าน้อยใหญ่บ่
อืม ช้อนฟองอากาศออกพี่น้อง ช้อนฟองอากาศออก ค่อยตักค่อยช้อนออกครับผม น้ำ น้ำมันจังสีงาม ฝนกำลังสิมาอีกแล้วพี่น้อง ฝนกำลังสิมาอีกแล้วเออ ฝนมาอีกแล้ว ยอดมะขามอ่อนพุ่นนะ แตกนัวพุ่นนะ โอ้ใส่ต้มไก่ ยอดมะขามอ่อนพุ่นนะนี่ยอดงามๆ ต้มไก่ต้มปลานี่ ยอดอ่อนๆต้มใส่ไก่นี่สุดยอดเลยพี่น้อง
พอได้ไหม
ยอดมะขาม นี่แหละริมรั้วริมรั้วเป็นรั้วได้ด้วย เป็นหัวได้พร้อม เดี๋ยวตะหน่อยเสียหาเม็ดมะขามนี่แหละไปปลูกอยู่บ้านสวน โรยโรยให้มันเป็นเอ่อแนวรั้วไหม บังลมบังหยังได้พร้อม ถ้าพุ่นก็เจ้ากระบานเขาบ้านน้ำนะพี่น้อง
เดมือกลับหลังก็เป็นเอาเดมือจับเขาก็เป็น
ตรงนี้นี่ เฮ็ดหยัง ทำอะไร
มาน้องไปแล้วลูก
ทำอะไร
ตก
ฮะ ทุจ้าก่อนทุจ้าก่อน
จ้า
จ้า จ้าก่อน
จ้า
เอา
โอ้ยมันสิลม
เอา
จ้าก่อนจ้าก่อน ปล่อยปล่อยปล่อยพี่ใหม่
ปล่อยปล่อยน้อง ปล่อยมือเสียจังไหน
จ้า จ้าจ้าสวยๆจ้าสวยๆเร็วเร็วเร็วๆ
จ้า
จ้า
ดื้อ
มา
จ้า จ้าก่อนเร็วหันหน้ามานี่แล้วก็จ้า เอา บัวพอท่าน
ตกตกมาน้องตก เอามาพี่เอาเขามานั่ง มาพี่มาพี่มันสิตก
ไปเดี๋ยว พ่อ เดี๋ยวพ่อไปนี่แป๊บนึง ไปถ่ายแม่แป๊บนึง ใบม่อนใส่ต้มไก่นี่ มีเพียบ หลังครัวนี่ มีเพียบเลย ใส่ต้มไก่จัวร้ายสุดยอดคือกัน เคี่ยวไว้ก่อนพี่น้อง เคี่ยวให้ ความ กลมกล่อมออกจาก ไก่ก่อน แล้วก็เอาก็ ช้อนฟองอากาศออกเรื่อยๆครับผม โอ้ยน้ำซุปมันจักสิได้งาม ใช่ว่ากระช้อนฟองอากาศออกเรื่อยๆ เคี่ยวไว้ก่อนเนาะ
จ้า จักหน่อย ไก่มันเปื่อยจักหน่อยก่อน
พอเขาเคี่ยวได้ที่แล้ว ก็เอาฟักเข่าลงไปเลย ฟักข้าวต้มจืดให้ลูก ให้ผู้ใหญ่กินกับข้าวก็ได้ให้ผู้เฒ่ากินกับข้าวพี่น้อง กินกับข้าวสวยร้อนๆต้มจืด ให้เด็กน้อยกินก็ได้ ปรุงรสแค่นี้แหละ
พอแล้ว
อืม เรียบร้อย รอให้ฟักสุก เห็นปะ แล้วก็อยากใส่ผัก ต้นหอมผักชีก็ใส่ได้เด้อแต่ว่า
ใส่ผักชีก็ได้
บางทีเด็กน้อยมันบ่มักผักเนาะ ก็เฮาก็ บ่ใส่ก็ได้ ก็แล้วแต่ครับผม
เดี๋ยวให้ฟักมันสุกก่อนจักหน่อย
อืมให้ฟักสุกจักหน่อยเดี๋ยวจะมาเมืองกัน
จ้ะ
ไม่ นี่ หน้าตาออกอย่างนี้ น้ำเท้าช้อนฟองอากาศออกมันก็สิงามจังซี่ล่ะพี่น้อง เห็นบ่งามบ่ กลิ่นหอมออกแล้ว โอเค เดี๋ยวจะมาเมืองตอนสุก
จ้ะ
เหี่ยแตกเหี่ยแตนฮ้อน
ฝนก็สิมาล่ะ
ฝนก็สิมา ได้ต้ม
เฮ็ดแนวกินตะเวนจ้ะพี่น้องเดี๋ยวอาเทีย ไฟดับอีหยัง กินข้าวบ่เห็นหุ่ง
ไว้เห็นงงเห็นเหี้ยงตั้งเทียแมกไหม้เนาะ
จ้ะ
บ้านเฮาถ้าฝนตกไฟก็สิมักดับเด้
ไฟดับ
อืม
ขนาดลมซื่อๆยังดับเนาะ
แม่น เดี๋ยวแต่หน่อยก็สิออกไปหน้าจักหน่อย
แต่หน่อยออกไปนะ
ไปมาดินไปจักข้าวก่อน ไปเคลียร์ดินเคลียร์หยังให้มันแน่นทุบอันนั้นก่อน
เพราะว่าเพิ่นสิเทเนาะ
ที่เพิ่นเฮ็ดอันนั้นแล้วนั่นละ
เพิ่น เพิ่นเฮ็ดนั่นแล้วพร้อมบ่
ของยังขาดอีกหลายอยู่
อืม
แผ่น ฝาเชื้อราก็ยังขาด
อืม ที่นั่นอยู่บ่
ฮะ
ที่ได้ไปซื้อของอยู่บ่
คุณแล้วลุงใดตี
สั่งให้เพิ่นแล้วบ่ติ
เออ ลุงใด วัดตีเมืองก่อน ว่ามันขาดเท่าใดแล้วก็สั่งปูนมาเฮ็ดห้องครัว สั่งปูนสั่งอิฐ
อีท
สั่งเหล็กอีกสั่งสันไทยอีกเด้อ อืมสันไทยมา
หลายเหลือหลายอย่างค่ะพี่น้อง บ่แม่นว่าเฮ็ดตัวนี้แล้วก็สิแล้วเดะเหลือครัวเหลือห้องน้ำอีก
ครับผม เหลือห้องครัวเหลือห้องน้ำเหลือมุกหนาอีก
จ้า
เหลือฝ้าอีกฝ้าในตัวเฮี้ยนอีก
กระเบื้องอีก
อืม พี่น้องบางคนก็ถาม ว่า
งบเท่าใด
ลักงบเท่าใดก็
มันยังตอบบ่ได้จ้ะพี่น้อง
อืมเพราะว่าเรายังได้ซื้อของเรายังได้สั่งของเพราะว่าเราบ่ได้เอ่อเหมาหมดหลังแหม
แม่น อืมเราซื้อของเอง
เพราะว่าอันนี้ เอ่อ
เราจ้างแต่ค่าช่าง
จ้างแต่ค่าสร้าง ค่าสร้างลุงใดเรากับ คิดให้น้องให้นุ่ง
อืมคิดเราก็บ่คิดแพง
อืม บ่คิดแพงถ้าเรือนหลังอื่นเป็น แสน
แสนกว่าแล้ว
แสนกว่าพู้นพี่น้อง แต่ว่า
อันนี้เราก็
สำหรับตาหน่อยก็กะไว้เฮ็ดให้พี่ให้น้องนำเฮ็ดให้น้องอืมสร้างที่มาเฮ็ดนำก็มีแต่ญาติๆกัน
มีแต่อืมมีแต่พี่น้องกัน
อืม
ก็ พู้นละใกล้บัดมันแล้วแล้วพู้นละจั่งสิสรุปให้พี่น้องฟังได้ว่าเท่าใดเนาะจ้ะ
เพราะว่าเราต้องซื้อของตลอดแหม
จ้ะ อัน
อันนั้นขาดอันนี้เหลือ
อืม
แล้วของก็ยังบ่ทันครบเพราะว่ามันสั่งมาเดี๋ยวมันย้านถูกฝนถูกหยังแหมเพราะว่ามันอยู่หน้ามัน
แต่ ถ้า ถ้าถามว่าตอนนี้เท่าใดแล้วก็สองสองกลางๆแล้วล่ะพี่น้อง
อืม เพราะว่ามันยัง ถ้าสั่งของมาเที่ยเดียวมันก็บ่มีหม้องเก็บมีแต่เถียงนาลุงใดมันก็
จ้ะ
ย้านฝนสาดย้านของเราเสียหายจั่งซี้
ก็ สองสองปลายๆสองเกือบปลายแล้วล่ะพี่น้อง
อืม
มันก็ ค่อยไป ถ้าเบิ่งนี่ละรอบสี่สิ ลงครัวลงหยังนี่ละมันก็สิหนักมาอีกรอบหนึ่งเนาะ
ครับ ก็ค่อยๆเฮ็ดไปนั่นล่ะ
จ้ะ ได้ส่ำใดเอาส่ำนั้นละ
ขาดเหลือแนวใดอืมอืม ก็จังสิสรุปให้พี่น้องเมื่อฟัง
จ้า อืม ว่าเออ
ค่าสร้างเงิน ถ้าบ้านหลังอื่นมันเพิ่นก็คิดแพงอยู่นั่นล่ะแต่ว่าอันนี้ เนาะก็ต่างให้พี่ เฮ็ดให้น้อง
ต่างหาต่างจ้างเนาะพี่น้อง
อืมต่างหาต่างจ้าง ฮะ ต้มจืดแพรว่าแพรว่ากับช้อนฟองอากาศ ประมาณนี้แหละพี่น้องรอให้ฟักสุกก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย เนาะ ช้อนฟองอากาศออก สี มันจังสีงาม เห็นปะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้ว ถ้าผู้ใด มักผักชีก็โรย ลงน้ำก็ได้เด้อ ต้นหอมผักชี โอเคไปก่อนพี่น้องขอบบุญขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ